สวัสดีครับพลจาก Thanya Auto ครับ เดี๋ยววันนี้พามาชมนะครับแบบสบายๆ ในส่วนของตัวหน้าจอหลังพวงมาลัยสำหรับ Tesla ไม่ว่าจะเป็นโมเดล สาม โมเดล Y นะครับ เรามีให้เลือกอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ สต็อกแน่นเต็มทุกชิ้นนะครับ สินค้าเป็นแบรนด์ YUXI Space นะครับอ่า โอเคมา งั้นเรามา เริ่มต้นนะครับ เรามาดูสำหรับตัวเล็กก่อนอ่า ตัวนี้เป็นขนาด สองจุดห้า นิ้ว ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอที่เราเคยใช้กันอยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่ Tesla เปิดตัวนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของหน้าจอที่แสดงผลแสดงข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความเร็วแรงดันลมยาง เลขกิโล ระบบไฟนะครับ ไฟเลี้ยวอ่ะพวกนี้ก็จะรวมค่าของตัวหน้าจอหลักมารวมอยู่ในหน้าจอพวงมาลัย ก็จะทำให้เรามอง มองหรือการใช้งานได้ง่ายนะครับ ไม่ต้องละสายตาในขณะที่ขับรถ เพราะงั้นเราเหลือบมองลงมาที่พวงมาลัยก็จะง่าย นะอันนี้ก็สำหรับหน้าจอเล็กที่นิยมกันนะครับในช่วงแรก ๆ เลยที่ติดกัน สินค้ายังมีอยู่นะครับสำหรับหน้าจอตัวนี้ สองจุดห้า นิ้ว ก็ยังเป็นที่นิยมอยู่ดีนะครับ ตัวนี้ขยับขึ้นมาก็จะเป็นรุ่นแบบกลมแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นขนาด สามจุดห้า นิ้วอ่าตัวนี้ก็เป็นแบบกลม ก็เหมือนกันแสดงผลเหมือนกันนะครับ สินค้าเป็นแบรนด์ YUXI Space อ่าแล้วก็ขยับขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็นิยมเหมือนกันอีกนะครับ เพราะว่ามันไม่บังแอร์นะครับ แอร์ยังออกมาได้ปกตินะครับ ก็มีโดนหน้าบ้างนะครับ แต่บังไม่เยอะนะครับ พวกนี้จะบังแอร์ไม่ค่อยเยอะ อ่ะตัวนี้ขนาดเป็น ห้าจุดห้า นิ้ว ก็เหมือนกันแสดงผลข้อมูลนะครับ เป็นหน้าจอแสดงผลอย่างเดียว อ่า แล้วก็ตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดนะครับของ YUXI Space นะครับที่ออกแบบมาใหม่เป็นขนาด หกจุดสอง นิ้ว อ่า เห็นไหมครับ ก็จะคล้ายๆกับตัว ห้าจุดห้า แต่ว่ามันจะมีขนาดที่ความยาวมากกว่าอ่าหน้าจอแสดงผลก็จะแสดงผลคนละรูปแบบ แต่ก็เป็นหน้าจอแสดงผลเหมือนกัน อ่าสองตัว นะครับ บังแอร์ไม่เยอะนะครับเหมือนกัน อ่า ก็ยังออกด้านข้างยังโดนตัวยังได้อยู่นะครับ อยู่บนคอพวงมาลัยนะครับ พวกนี้จะติดตั้งอยู่บนคอพวงมาลัยทั้งหมดอ่ายกเว้นตัวนี้ ตัวกลม ตัวกลมจะอยู่บนแผงลายไม้ นะครับ อ่า อ๋อแล้วก็ อันอีกอันนึงนะครับ รุ่นรุ่นใหม่เหมือนกันที่ทาง YUXI ผลิตออกมา ตัวนี้ อันนี้ หกจุดสอง นิ้ว ตัวนี้ หกจุดแปด นิ้ว ก็จะใหญ่กว่าขึ้นมาอีกนิดนึง นะครับ เห็นไหมจะใหญ่กว่า แต่ข้อดีของเขาคือมี ในส่วนของตัวอุปกรณ์เสริมก็คือมีกล้องหน้า มีกล้องหน้ารถนะครับ ติดอยู่หลังป้ายทะเบียนอ่ะอย่างนี้ลองดูตัวอย่างของรถผม ตัวนี้ก็จะติดตั้งให้แล้ว แล้วก็สามารถปรับมุมมองได้ก้มเงยได้หมดนะครับ แต่ปรับเป็น manual นะ สามารถขยับหมุนได้เลย เราเลือกตำแหน่งได้นะครับ ในการปรับสูงต่ำ อ่าเพราะงั้นเวลาที่เราจอดรถแล้วต้องเอาหน้าเข้า มันจะไปเจอพวกฟุตบาทนะครับ หรือหมอนถนนพวกนี้ที่กั้นล้อมันก็จะสามารถมองได้นะครับ ด้วยรถผมติดในส่วนของตัว ลิ้นหน้าคาร์บอนนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้ดี ผมผมลองแล้วเยี่ยมนะครับ ช่วยได้เยอะ จากปกติผมต้องลงมาเดินลงลงมาดูว่ามันเหลือห่างจากเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ขยับขึ้นไปขยับรถแล้วก็กะ มันก็ยากแล้วก็เสียเวลาขึ้นลง เพราะงั้นตัวนี้จะง่ายกว่านะครับ เท่กว่า ไม่ต้องเดินลงมาดูให้อายคน อืม อ่ะ ตัวนี้ นะครับ แล้วก็เป็นหน้าจอแสดงผลนะครับ มีบอกความเร็วบอกอะไรทั้งหมด แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือมีในส่วนของตัว CarPlay แล้วก็ Android Auto นะนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมไปลอง test ให้ดู ผมลองติดดูแล้วในรถผม อันนี้ แล้วก็ตัวนี้ใหญ่สุดเลยเป็นหน้าจอ สิบ นิ้วอยู่บน คอนโซลอยู่บนคอนโซลหน้านะครับ อยู่ตรงลายไม้นะครับ ตัวนี้ขนาด สิบ นิ้ว อันนี้บังแอร์เต็มๆ แอร์ไม่โดนหน้า แล้วก็แอร์ไม่โดนตัว นะครับ ตัวนี้แต่ได้มีเรื่องของพวกวัดรอบความเร็วอะไรพวกนี้ก็จะมีดูเหมือนกับเป็นรถยนต์ปกติเหมือนรถน้ำมัน นะฮะก็จะดูไปอีกแบบหนึ่งแต่ก็แอร์ไม่ค่อยโดนตัว ครั้งแรกผมใส่ตัวนี้อยู่ สิบ นิ้ว ก็ลองเปลี่ยนดูตัวนี้ ที่เล็กลงแล้วอยู่บนคอพวงมาลัยนะครับ แล้วก็มีกล้องมี Android ก็เรื่องของแอร์ก็ผมมองว่าแอร์โดนตัวเยอะกว่านะครับ ตัวนี้เยอะเลย เยอะเลย แต่ไม่โดนหน้า เพราะโดยส่วนตัวผมไม่ชอบ ไม่ชอบแอร์โดนหน้าอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดเราปรับพวงมาลัยต่ำแอร์ก็จะโดนหน้า เพราะตัวนี้มันอยู่บนคอพวงมาลัยอ่าแต่โดยส่วนตัวผมขับรถเอาพวงมาลัยขึ้นเยอะขึ้นสูงนะครับอ่า ตัวนี้ ทั้งหมดนะครับจะเป็นในส่วนของตัวหน้าจอนะครับ หลังพวงมาลัยทั้งหมดเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกับคันที่เราติดแล้ว ก็คือจะเป็นรุ่นนี้ หกจุดแปด นิ้ว นะครับ มีกล้องหน้านะครับ เมื่อกี้ที่ดูแล้ว อ่ะแป๊บหนึ่งนะ โอเค นะครับนี่ครับ เขาจะมีโลโก้ขึ้นนะครับ YUXI Space อ่า สินค้าตัวนี้เป็นของแบรนด์ YUXI Space นะครับ อ่ะ เรามาดูตัวนี้จะเป็น Android นะครับ แล้วก็ เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับ สามารถสไลด์ได้เลย อ่าเราจะดูแมปนะครับ ก็สามารถกดเข้าไปดูได้เลย เชื่อมต่อผ่านมือถือนะครับ เราสามารถเลือกที่ตัวมือถือได้เลยในส่วนของตัว Google Map ตัวนี้ นะครับ คุณสามารถ search ได้เลยว่าคุณจะไปไหน อ่ะ อันนี้ ผม search เห็นไหมครับ ไปแล้วเขาเชื่อมต่อกัน เพราะงั้นเราสามารถ search จากมือถือได้นะครับแล้วก็แสดงผลขึ้นที่หน้าจอเลย อ่า แล้วก็อย่างที่บอกเป็น touch screen นะครับหรือเราจะใช้ควบคุมผ่านตัวปุ่ม multifunction ก็ได้บนพวงมาลัย ก็สามารถเลือกตัวนี้ได้นะครับเห็นไหมหน้าจอเขาจะสไลด์ไป เห็นไหมครับ อ่า แล้วก็กดออกมา อ่าเลื่อนซ้ายนะครับหน้าจอก็จะกลับเข้าหน้าจอปกติ นะครับอันนี้ก็คือเป็นหน้าจอแสดงผลในเรื่องของการเปิดปิดประตูด้วยโทษนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเปิดประตูเห็นไหมครับด้านคนขับประตูก็จะเปิดออก ทั้งฝากระโปรงหน้าฝากระโปรงท้ายทั้งหมดนะครับ อ่ะก็จะแสดงผลการเปิดปิดประตูด้วย อ่า นะครับอ่ะผมสั่งปิดฝากระโปรงหน้านะ นี่ครับเห็นไหมอ่าแล้วก็ในส่วนของอ่าหน้าจออันนี้เป็นรูปแบบของหน้าจอ นะครับแล้วก็ตัวนี้บอกแรงลมนะครับด้านซ้ายและก็ด้านซ้ายฝั่งนี้จะเป็นทัชสกรีนนะครับเราสามารถทัชสกรีนได้ สไลด์เลื่อนข้อมูลได้ นะครับแล้วก็เข้าสามารถไปตั้งค่า การใช้งานนะครับเปลี่ยนภาษานะครับตั้งเวลาตั้ง ยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือสิบสองชั่วโมงนะครับแรงดันลมยางตัวรถเอาสีอะไรนะครับหน้าจอเอาเป็นกลางวันกลางคืนนะครับแล้วก็ในส่วนของความ ความเข้มของหน้าจอนะครับของแสงก็สามารถเพิ่มลดได้หรือจะให้เป็นออโต้ตามกับตัวหน้าจอหลักก็ได้ อ่าแล้วก็ในส่วนของตัวกล้องนะครับสามารถเปิดกล้องหน้าได้ อ่าสามารถตั้งเปิดปิดตรงนี้ได้เลย นะครับแล้วก็ ตัวนี้หรือนะครับตัวนี้ที่เราใช้ทัชสกรีนนะครับตัวนี้ ก็ใช้เป็นจากปุ่ม multifunction ก็ได้นะครับใช้หมุนหมุนจากตัวนี้ได้เลย เห็นไหมครับ นะครับผมหมุนจากตัวนี้ เห็นไหม แล้วก็สามารถเลือกเข้า Android Auto ก็คือเลื่อนเลื่อนดันมาด้านขวา มันก็จะเข้ามาในส่วนของตัว Android Auto ตัวนี้เลื่อนซ้ายก็จะถอยกลับมา ที่หน้าจอหลักนะครับแล้วก็เลือกอันนี้ Android Auto นะครับ แล้วก็อันนี้ในส่วนของตัวหน้าจอเราก็สามารถเลือกได้ครับจะเลือกจากตัวปุ่มก็ได้หรือจะเลื่อนจากเลือกจากตัวนี้ก็ได้ทัชสกรีนเลยก็ได้ ตัวนี้นะครับเราสามารถเลือกได้แล้วก็ตัวนี้ หน้าจอที่สาม ครับอ่า ก็สามารถเลือกได้นะครับ ตัวนี้ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบนะว่าเราอยากได้เป็นแบบไหนชอบเป็นแบบไหน อ่ารูปแบบนะครับแต่ถ้าโดยส่วนตัวผมผมจะชอบหน้าจออันแรกมากกว่า นี่รูปแบบแรกอันนี้ นะครับอ่า แล้วก็ในส่วนของตัวกล้องหน้าอ่าตัวนี้ที่เป็นไฮไลท์เลยก็คือกดตรงกลาง นะครับ กดตรงกลางค้าง นะเขาจะปรับเข้ากล้องหน้า เห็นไหมครับ อ่าเพราะงั้นเวลาที่เราเอาหน้าเข้าฟุตบาทหรือเข้ากำแพง มันจะชัดมาก และกล้องค่อนข้างชัดตรงนี้กันชนหน้าสีขาวแล้วก็ลิ้นคาร์บอนผมสีดำ ตรงนี้ ผมชอบระยะอยู่ประมาณนี้ให้เห็นข้างหน้าด้วย อ่าก็ช่วยได้หรือเวลาที่เราจะออกรถแล้วเกิดมีกลวยขวางอยู่ด้านหน้าตัวนี้ก็ช่วยได้เยอะนะครับหรือจะมองลูกหลานเวลาจอดในบ้านว่ามีเด็กไหมนะครับนอกเหนือจากตัว อ่า ตัวกล้องหลังแล้ว นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะช่วยได้เพราะว่ามันไม่เห็นข้างหน้าตัวนี้ก็จะได้ทั้งหมดสี่กล้องเลย รอบคันเลยทีนี้นะครับอ่า โอเคอันนี้ในส่วนของการใช้งานนะครับ อ่าแล้วก็เลื่อนซ้ายออกมาที่หน้าจอหลัก นะครับแล้วก็จะบอกค่าต่างๆนะครับความเร็วรถนะครับพวกนี้เลขกิโล เลขกิโลผมไปหมื่นกว่าแล้วตอนนี้ขับมันมากโอเคแล้วก็พวกระบบไฟต่างๆนะครับพลังงานแบตเตอรี่ทั้งหมดเลยอ่า ก็จะบอกมาค่อนข้างละเอียด นะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าแอร์แอร์มันออกนะครับตรงนี้นะผม test ให้ เนี่ย พวกเนี้ยแอร์มันยังออกนะครับเนี่ยแอร์ออกโดนโดนโดนตรงเนี้ยเต็มๆเลยฝั่งนี้ด้านข้าง นะครับแล้วก็ด้านข้างนี้ ออกมาเต็มๆเลยก็เราสามารถปรับตั้งได้ เลือกเลยเราอยากให้แอร์ออกมาประมาณไหน นะครับอ่า ไม่ร้อนนะครับดีกว่าเดิมจากที่ผมใช้ของเดิมที่เป็นตัวสิบนิ้ว ตัวนี้แอร์โดนตัวเยอะขึ้นนะครับอุณหภูมิผมปรับให้น้อยลง อ่าให้ให้สูงขึ้นกว่าเดิมจากเดิมที่ผมต้องเปิดสิบเจ็ดองศาสำหรับตัวนู้นตอนนี้ผมเปิดอยู่ประมาณยี่สิบ อ่า ตอนนี้ผมใช้อยู่ประมาณยี่สิบด้วยรถผมไม่ได้ติดฟิล์มนะครับขับกลางวันอ่าก็โอเคอยู่นะครับกับหน้าจอตัวนี้แล้วก็การใช้งานของแอร์ อ่ะโอเคครับผมอันนี้ในส่วนของตัวหน้าจอนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากเอาไว้นะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่อยากได้พวกหน้าจอของอ่า Tesla นะครับก็เรามีให้เลือกนะครับหลายไซส์หลายขนาดหลายรูปแบบก็ลองเข้ามาดูตัวอย่างที่ร้านก็ได้หรือเข้ามาคัดสรรมาทดลองใช้งานก็เรียนเชิญเข้ามาได้เลยครับเดี๋ยวจะช่วยดูช่วยแนะนำให้ก็ฝากนะครับในส่วนตัวสินค้า YUXI Space นะครับสินค้ารับประกันให้สองปีนะครับร้านเราเป็นตัวแทนประเทศไทยนะครับก็ฝากร้าน Thanya Auto อยู่ในศูนย์ Honda หัวลำโพงนะครับก็สะดวกเข้ามาทักเข้ามาหาคนได้เลยเดี๋ยวช่วยดูแลให้แล้วก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe ให้กับพล Thanya Auto ด้วยครับสวัสดีครับ